อ่ะ ที่อาจารย์คอมเมนต์เนาะ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์นี่ก็คือ เนี่ยอย่างตารางเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดู เอ่อช่วงอายุ ก็เดี๋ยววิเคราะห์ให้ดูช่วงอายุ ก็มาที่เหมือนเดิม analyze cross tab เมื่อกี้ช่วงอายุเนี่ยช่วงอายุดึงเข้ามากลุ่มคะแนนนะ นี่ก็เหมือนเดิม chi square ก็กดโอเคไป เนี่ยมาดูค่าตรงเนี้ย เนี่ย ปกติเราจะดูช่องเนี่ย Pearson chi square ศูนย์จุดหนึ่งสอง แต่ถ้าค่าตรงนี้เกิน ยี่สิบ เนี่ย อันนี้คือมัน ห้าสิบ มันเกิน มันต้องดู Fisher Exact เนี่ย X exact test นะครับ เอ่อ ดูจากตรงไหน เช่น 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 มันต้องเป็นตารางที่ เป็นสองคูณสอง เนี่ย อย่างเนี้ย อย่างเพศชายกับเพศหญิงมันเป็นตารางสองคูณสองก็จะมี Fisher exact test ก็จะเป็นค่าตัวนี้ จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย หรือจุดศูนย์สอง อ่ะ เราก็จะมาดูค่าตรงนี้แทน ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะแบ่งให้เป็นสองคูณสอง อันนี้มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คูณสอง แบ่งยังไง ช่วงอายุ ก็มาเนี่ย transform decode into different อ่ะ จะแบ่งกลุ่มช่วงอายุนะ ก็เลือกตรงนี้ อันนี้ไม่เอา ไม่เอาออกนะ ช่วงอายุเมื่อกี้ที่อาจารย์คอมเมนต์ ก็ตั้งชื่อ อ่า จะแบ่งกลุ่มช่วงอายุ อ่า แบ่งยังไง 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 อย่างพี่พี่ก็จะแบ่งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง สองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสอง ก็ มาที่ หนึ่งเป็นหนึ่ง นี่ออกก่อน อันนี้เดิม remove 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 อ่ะ หนึ่ง พี่จะให้เป็นหนึ่ง หนึ่งคือของพี่คือสิบแปดถึงยี่สิบนะ สิบแปดถึงสามสิบอ่ะ สองเป็นหนึ่ง ก็คือสามสิบถึงสี่สิบ ทีนี้กลุ่มที่สาม สี่สิบถึงห้าสิบ พี่จะให้เป็นสอง แล้วกลุ่มมากกว่าห้าสิบ พี่ก็จะให้เป็นกลุ่มสอง อ่ะ ไม่ ไม่ใช่ห้าสิ มันไม่มีห้าเอาใหม่ มันต้องเป็นสี่ สี่แล้วเป็น สี่แล้วเป็นสอง โอเค ก็กด continue โอเค เราก็จะได้ตัวแปรใหม่ขึ้นมา ตัวนี้ ก็มากด value มัน อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวงง อ่ะหนึ่งของพี่เมื่อกี้ที่เอามารวมกันก็ สิบแปดถึงสี่สิบ ช่วงอายุ สองก็คือ สี่สิบเอ็ด มากกว่า สี่สิบเอ็ด อ่า มันมากกว่า สิบเอ็ด แล้ว ปั๊บ ก็กดโอเค ทีนี้ก็มาวิเคราะห์ใหม่ดูนะ Analyze เหมือนเดิม ขอความสัมพันธ์ Descriptive Cross Tab ตรงนี้เอาออกยังไม่ได้แบ่งเรามาเลือกกลุ่มอายุที่เราแบ่งตรงนี้ เราก็กดโอเค ปั๊บ นี่ก็จะมีค่าตรงนี้ขึ้นมา เนี่ย จุดหกเก้าศูนย์แสดงว่าไม่มีความสัมพันธ์ ถ้าเราแบ่งแบบนี้นะ เนี่ย ถ้าแบ่งช่วง สิบแปดถึงสี่สิบ แล้วก็ช่วง สี่สิบเอ็ด เนี่ย มากสิบ มากกว่า สี่สิบเอ็ด ขึ้นไป เนี่ย มันก็จะไม่มีความสัมพันธ์ ก็แค่นี้ ก็ประมาณนี้ก็ นำไปทำลงในตารางใหม่ เพราะเราแบ่งใหม่ นะ ค่า expect expected เขามันไม่ได้ ก็ ประมาณนี้ เห็นละ อ่า เนี่ย เอานี้ไปกรอกลง